สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศข้างบนนะคะ ยามหลังฝนตกนะคะ ดูสิ หยาดฝน น้ำฝนนะคะ ช่วงเช้านะคะ พามาผ่อนคลาย นี่นะคะ นี่ดูน้ำนะคะ นี่ผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ดูที่ฝนฟ้าเปิดแล้วค่ะ ฟ้าเปิดเห็นไหมคะ ตรงนี้อ่ะเปิดหรือไม่เปิดเพิ่งจะ ยังตกปล่อยๆอยู่นะ นี่มามืดอีกแล้ว แต่ว่าทางด้านนู้นฝนจะเปิด นะคะ ฟ้าจะเปิดไม่ใช่ฝนเปิดขออภัยค่ะ นี่นะคะโอ้โห ทางด้านนี้อีกนะคะ แล้วก็พามาชมบรรยากาศนะ สงสัยจะมีอีกรอบหรือเปล่าเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะคะ ฝน อันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ นั่งอยู่บนบ้านนี่แหละค่ะ มา ชมบรรยากาศค่ะก็ มีต้น ว่านหางจระเข้นะคะ ก็ขึ้นนะคะ ต้นนี้ก็ขึ้น ต้นใหญ่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็ช่วงนี้ฝนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ นี่ไอ้นี่ปลูกในกล่องโฟมนะคะ ค่ะ แล้วก็พามาชมบรรยากาศนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ต้นไม้นะคะ มันทำให้เราจิตใจของคนเรานะคะ เบิกบานสดใสคลายเครียดได้ดีมากค่ะ อันนี้ก็ น้ำท่วมดีว่าที่บ้านมีไดโว่นะคะ จะเอาน้ำลงท่อระบาย ถ้าท่อระบายน้ำเต็มนะคะ ก็ท่วมแน่ๆเลยจ้า นี่ก็พามาชมนะคุยกันเนาะ คุยกัน ชีวิตคนเราก็ต้องมีธรรมชาติเป็นเพื่อน นะคะเราจะได้มีความสุขนะคะ เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นนะคะ อันนี้มานั่งผ่อนคลายข้างบนนะคะ มาชมต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ ปลูกไว้ชม ปลูกเอาไว้ผ่อนคลายนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่เราทำใน มีต้นไม้นะคะผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูท้องฟ้าว่าวันนี้มันจะตกอีกหรือเปล่านะคะ นี่ดูท้องฟ้านี่ดีกว่า นี่นะคะ นู่นมาเป็นแบบนี้มัน บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ นี่ ต้นตะไคร้นะคะ น้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหลังฝนตกนะคะ แต่ยังข้างบนนี่ยัง มาอีกนะคะดูแบบเขียวชอุ่มไม่ใช่เขียวชอุ่มนะเขียวชอุ่มแล้วมันต้นไม้ นี่มามืดนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้ช่วงเช้าน่ะ ฝนจะตก อีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าที่ว่าออกไปใส่บาตรข้างนอกนะคะตกไปปอยจ้ะ ตกไปปอยนะคะ นี่นะคะ ดูฝนเนาะ นี่ เนี่ยใบโหระพาต้น ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นใบ แถวนี้แหละค่ะ นี่ผักชี ต้นผักชี เต็มกล่องเลยค่ะผักชีเต็มกล่องเลย ค่ะ วันนี้เราก็ชมบรรยากาศให้เต็มตะไคร้เราปลูกอยู่นู่นนะคะก็ชมบรรยากาศข้างนอกดู นะคะเสียงนกร้อง ท้องฟ้าเอากว้างๆเลยนะเห็นไหมดำขนาดนี้ล่ะ มาขนาดนี้เลยนะจ้านี่ดูนก เห็นนกชัดเลย นกนะเสียงนกร้องนะคะ นี่ค่ะ ดูต้นนะคะบรรยากาศ ก็เป็นธรรมชาติบนบ้านนะคะ ก็พามาช่วงนี้ก็จะมาชมว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะคะมาชมบรรยากาศบนบ้านนะคะก็ขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะ